วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลา อากาศก็คงที่เข้ามาแล้ว ไม่ได้มีอิทธิพลพายุอะไรอย่างที่เขาประกาศ ส่วนอื่นก็คงมีบ้าง แต่ละแวกนี้ ไม่ได้มีอาการปกติ ไม่ได้แปรปรวนอะไร ก่อนหน้านั้นสักสี่ห้าวันที่แล้วก็มีลมเข้ามากระโชกเข้ามา ทีนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ วางใจยังไม่ได้ เพราะพายุที่ ลงจากฟิลิปปินส์มาเมื่อวานนี้ก็ยัง ขึ้นไปถึงฝั่ง ที่ประเทศ จีน มันน่าจะตามแนวเส้นทางก็จะขึ้นแถวไหหลำไต้หวัน อาจจะมีก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกปีนี้ยังแปรปรวนอยู่ มันยังไม่นิ่งยังไม่แน่ เพราะข้าว ในนาพวกเราก็ยังไม่ปลอดภัย เพราะเก็บเกี่ยวกันเสร็จแล้วก็ยัง ตากนั่นแหละ มันไม่เหมือนธรรมชาติที่ชาวนาทำนา พวกเราทำนาเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้ เก็บเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากไว้เตเป็น ตามลานตามอะไรของมัน ไปมัดไปมัดแล้วก็ไว้ที่ลาน กว่าจะได้นวด กว่าจะนี่ใช้เวลาโน่น มกรากุมภาพันธ์ ไม่ได้สนใจหน้าหนาวยังอยู่ที่นาอยู่เลยเมื่อก่อน แล้วถึงว่าการทำไร่ทำนา เพี้ยนไปแตกต่างไป พวกภาคกลางก็ทำให้เห็นว่านาปัง นาปังนาปี ปีหนึ่งสองครั้งสามครั้ง ก็เลยกลายเป็นหมุนเวียนในการเป็นหนี้ ชาวนาเลยมีแต่หนี้ มีก่อหนี้ มีแต่หนี้ เขาเลยเป็นเป็น เครื่องต่อรองในทาง อะไรต่ออะไรหลายอย่าง อย่างเช่นการเมืองอย่างนี้ เอาชาวนาเป็นตัวประกัน พูดแต่เรื่องชาวนาขายแต่ชาวนาสงสารแต่ชาวนา เอาชาวนาเป็นตัว ประกัน แปรเปลี่ยนมาเป็นคะแนนเสียง แปรเปลี่ยนมาเป็นฐานเสียงออกมาทางนโยบาย พูดสวยๆรู้ว่าเรื่องชาวนากระดูกสันหลังของชาติ ผลสุดท้ายก็ชาวนานั่นแหละ ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยิ่งกว่านั้นก็จมลงไปหนักกว่าไปอีก เพราะมีแต่หนี้สินก่อหนี้ก่อสินไม่มี ความเป็นอิสระ ความเป็นไทย อยู่กับความเป็นทาสอย่างที่ว่ามาตะกี้นี้ เฉพาะอำเภอประทายนี่ฟอกไตทั้งเจ็ดสิบคน นั่นแหละ มัน ย่ำอยู่กับที่ไหมล่ะ มีแต่ความอาภัพ มีแต่ความยากจน มีแต่ความหนัก หนักหนาสาหัสด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อวานนี้ไปที่อำเภอไปคุยเรื่องเครื่องมือแพทย์ คุยเรื่องเครื่องฟอกไตเนี่ย ว่าจะเอาเครื่องฟอกไตมาลงที่อำเภอประทายในสิบสองเครื่อง ฟังฟังเมื่อวานนี้ตาที่ถามดู เฉพาะที่ฟอกไตอยู่ในเจ็ดสิบคน เจ็ดสิบคนที่ส่งไปฟอกที่อำเภอบัวใหญ่บ้างอำเภอชุมพวงบ้าง มันเป็นเรื่องยากกระบวนการที่วิธีการเหล่านี้เพราะ ไม่ใช่คิดจะทำก็ทำกระบวนการวิธีการเหล่านี้ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญอาศัยบุคลากรที่มีความชำนาญ เพราะคนที่ฟอกไตนั้นเป็นคนป่วยหนักเข้าไปแล้ว จริงๆเกิดช็อกขึ้นมาได้ง่ายเพราะดึงเลือดออกมา ทำ ฟอกเรียกว่าระบบออสโมซิส ทำความสะอาดให้เลือดโดยการออสโมซิสจากของสะอาดของเครื่องสะอาดข้างนอกเรียกว่าเครื่องฟอก วิทยาการของเขานะดึงเลือดออกมาจากข้างในร่างกายคนมาฟอกข้างนอก ให้ไปเช่นนั้นก็ได้รอการเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนไต มันไม่ได้มีได้ง่ายๆเปลี่ยนไตกว่าจะได้มีคู่กรณีกว่าจะได้มีผู้บริจาคให้ มันเป็นเรื่องยากนะก็ได้แค่ ฟอกไปทำไปฟอกไปแต่ตราบใดยังมีการฟอกอยู่นี่ ก็มีชีวิตยืนยาวไปได้ ยี่สิบสามสิบ ปีตลอดอายุไขมันก็ยังได้ถ้าขยันไปฟอก นั่นแหละถึงว่าถามหมอดูเมื่อวานนี้ คนไข้ประมาณเจ็ดสิบคนหรือไม่ใช่ประมาณคือเจ็ดสิบคน ถ้าจะพอดีกับเครื่องฟอกไตถ้าพอดีกับสิบแปดเครื่อง สิบแปดเครื่องแล้วก็คิดในใจนั่นแหละเออเราได้มาแล้วสิบสองเครื่อง ก็คงเพิ่มอีกหกเครื่องก็คงไม่ เกินกำลังอะไรนักหนาเพราะเครื่องห้าแสนกว่า เครื่องหนึ่งห้าแสนกว่าแต่ในไม่คิดอีกทีหนึ่งก็ระบบน้ำก็ต้องได้เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเลยไหมเพราะว่านี่คุยกับโยมดูก่อนเพราะเราจะทำตอนแรกนั้น นะระบบน้ำนะห้าร้อยลิตร ห้าร้อยลิตรนี่ราคาล้านกว่าบาท เครื่องทำน้ำเครื่อง เครื่องกรองน้ำให้เป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำ อาร์ โอ เป็นน้ำสะอาดขึ้นมาใช้สอยขึ้นมาใช้เกี่ยวเรื่องนี้ต้องเป็นน้ำสะอาดน้ำธรรมดาใช้ไม่ได้เพราะเป็นน้ำ บริสุทธิ์เอามาชำระเอามาล้างเอามาฟอก ต้องอาศัยน้ำเครื่องหนึ่งคนหนึ่งต่อครั้ง เครื่องหนึ่งต่อครั้งก็คือใช้น้ำไปหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร ต่อสี่ชั่วโมงต่อเครื่อง ใช้น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรเพราะฉะนั้นเครื่องห้าร้อยลิตรใน สี่ชั่วโมงมันได้ สองพัน ลิตร ผลิตน้ำสอง สี่ชั่วโมงใน สองพัน ลิตร สองพัน ลิตรนี่ใช้ได้กับเครื่องตั้งสิบกว่าเครื่องให้พอดีพอดีคือสิบสองเครื่อง งั้นถ้าว่าถ้าเพิ่มเครื่องไปสิบหกเครื่องไอ้น้ำห้าร้อยลิตรมันก็ไม่พอ นี่ต้องไปเพิ่มเครื่องกรองน้ำเข้าไปอีก หรือจะเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนมาก่อนเลยเอาเป็นประเภท พันลิตรอย่างนี้ มันจะได้ กับเครื่องฟอกไตได้ยี่สิบสี่เครื่อง ยี่สิบสี่เครื่องใช้ของเรามี เบื้องต้นก่อนสิบแปดเครื่องหรือยี่สิบเครื่องอย่างนี้ ก็คงอย่างนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะเป็นลักลั่นว่าทำไปทีนี่คือทำด้วยความ เหมาะสม ถ้าเพิ่มน้ำเข้าไปเพิ่มราคาน้ำเข้าไปตอนแรกอาจจะล้านกว่าบาทเป็นสามล้าน จากสามล้านแล้วเพิ่มเครื่องมาไปอีกสิบแปดเครื่องมันจะเป็นเท่าไหร่นั่นล่ะ เพราะอยู่ในโครงการของเราอยู่แล้วว่าจะซื้อเครื่องมือแพทย์อยู่แล้วต่อไป หรือจะรอ ต่อไป นั่นแหละ ถ้ารอต่อไปก็คือให้ไปพร้อมกับเครื่อง ที่จะคิดจะสร้างตึกอยู่แล้วที่ไปดูที่เวลาเมื่อวานนี้ที่ไปดูที่ไปดูที่สร้างตึก นั่นแหละ ไปมีแบบ มีแบบมีแบบของกระทรวงอยู่แล้วแบบของกระทรวงแบบเนี้ยแบบของเขามีไว้ละ ตึกเจ็ดชั้นที่ว่าในความคิดของเราที่อยากจะทำอาคารเจ็ดชั้นตึกเจ็ดชั้นนี่จะเป็นตึกที่สูงที่สุดในอำเภอประทายเลยครับนี่ อำเภอประทายของเรายังไม่ถึงสี่ไม่มีอยู่สี่ห้าชั้นถ้าเราสร้างสร้างขึ้นเจ็ดชั้นข้างบนสร้างขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง เจ็ดชั้นครึ่ง ที่เราคิดอยู่ในใจของเรา คิดอยู่นั่นล่ะคิดอยากจะ ทำประโยชน์ เอาเจ้าของขายเจ้าของเราไม่ได้ขายใครเนี่ยเราคือขายเจ้าของแทนที่เราจะเอา วาสนาบารมีที่สร้างสั่งสมมานี่มาทุ่มเทกันให้เจ้าของ น้อมเข้ามาเพื่อตนก็คือมาทำวัดเจ้าของสร้างวัดเจ้าของอันนี้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ เราไม่ได้ มันหนักหนาอะไรเรื่องวัดเจ้าของภายในเจ้าของวัดเจ้าของมันก็พอเป็นไป พอเป็นไปพอประทับประทังพอเป็นสถานที่พอที่ต้อนรับ ต้อนรับแขกอาคันตุกะที่เข้ามาสู่เวลาทำกิจการงานบุญ เมื่อก่อนนี้ก็จัดงานแต่ละทีไม่มีที่นั่งไม่มีที่นั่งสำหรับฆราวาสญาติโยมสำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ก็ไม่พอกัน ได้ทำอย่างนั้นทำนี้บริหารพื้นที่แต่พอ ดอกเตอร์ชัยยุทธ ผู้เป็นดอกเตอร์ชัยยุทธดอกเตอร์ พ่อ แม่ของดอกเตอร์ขวัญดอกเตอร์ขวัญดอกเตอร์ ตระกูลที่พิพิธภัณฑ์จะลงพระพุทธศาสนาที่กรุงเทพ ในแนวคิดของเราไปก็มาเห็นความบกพร่อง ดรทันดร ขวัญ จำชื่อไม่ได้หรอกทำไมพูดขึ้นมาอย่างนี้ มา บันดาลให้ มาสร้างให้นี่ก็เรียกว่าเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ถ้าจะเป็นวันนี้ เพราะเมื่อเช้านี้พวก ช่างที่เขาทำราว รอบ ก็อีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จให้ไปดูงานเขาตรวจงานเขารับงานเขา นั่นแหละแล้วเสร็จสมบูรณ์ สมบูรณ์ก็คือแก้ไขไปเรื่อยทำไปเรื่อยประมาณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานงานแรกก็คืองานวันที่ยี่สิบสิงหาที่ผ่านมา ฉุกละหุกหน่อยไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ก็ใช้ผ่านมาได้ในงานที่สองก็คือวันที่สามตุลานี้เป็นงานกฐิน ทำบุญทอดกฐินก็จะจัดที่ศาลานี้ ต้อนรับขับสู้นั่นแหละลักษณะคือสถานที่ที่ รองรับในเรื่องของวัดกิจกรรมของวัด เรื่องภายในกิจกรรมภายในก็มีคนมา ทำให้ นั้นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำส่วนมากเราถึงน้อมไปข้างนอก ที่ใดก็ตามที่เป็นสาธารณะสาธารณประโยชน์คิด แม้แต่การศึกษาเล่าเรียนก็หา พยายามมอบทุนให้ตามกำลังของเจ้าของ เจ้าของพอมีกำลังนี่ก็ใช้ภาระอยู่เดี๋ยวนี้ก็มอบให้เด็กสี่ทุนที่โรงเรียนประทาย ส่งตั้งแต่ม หนึ่งให้จบม หก ให้ ปีละสี่ทุน ถ้ามีต่อไปภายภาคหน้าถ้าได้เพิ่มได้ก็จะเพิ่มไปเรื่อย สนับสนุนส่งเสริม เด็กดี เด็กดีใครเรียนดีมีความสามารถพอที่จะ เป็น ทรัพยากรทางบุคคล เราเชื่อว่าถ้าได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจาก ผู้มีใจให้เขาย่อมมีใจให้เราบ้าง แต่ไม่รู้จักกันไม่ต้องไปจำเป็นต้องให้รู้จักเขาไม่จำเป็นไม่อยากรู้ อยากจะให้เป็นบุคลากรของชาติเป็นคนดีของชาติเป็นสีแก่ชาติแก่ศาสน์กษัตริย์เราสำหรับเราแล้วไม่ต้องอะไรมากกับเรา แม้แต่ทางโรงเรียนเขาอยากจะมาคราวที่แล้วเนี่ยก็อยากมาบรรเลงอย่างนั้นมันไม่ต้องหรอกดอกหูเราบอก อันนี้ก็ยังจะ กำลังจะไปดูแลเรื่องเครื่องดนตรีให้เขาอีก วันก่อนเนี่ยเขาซื้อ ของมา ว่าจะไปมอบให้พอดีเขายังไม่เปิดเทอม สั่งของมาสั่งคีย์บอร์ดมาตัวหนึ่ง เพื่อให้เขา ฝึกหัด พอไปถาม ทางร้าน เขาพอที่จะสอนได้แล้วเรื่องย่อยอยากจะคุยไปคุยกับทางโรงเรียน จะมีนักเรียนพอมีใจเรียนให้ ยังไงถ้าเราจะสอนครูมาจ้างจ้างครูมาสอน จ้างบุคลากรข้างนอกมาสอนให้ในวันเสาร์สักสองสามชั่วโมงต่อ คาบ เดือนละสี่ครั้ง อยู่ไกล ถ้าเขาเรียนได้เราจะสนับสนุนอีกทีหนึ่งจ้างครูมาให้ นั่นแหละความคิด แม้แต่เรื่องศาสนาเรื่องอรรถเรื่องธรรม แล้วก็ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องธรรม เรื่อง อึกทึกคึกโครมเห็นไหมทางดนตรีเราไม่ได้ไปว่าอึกทึกคึกโครม ดนตรีนั้นเป็นเรื่องผ่อนผ่อนคลาย ทำให้จิตใจอ่อนโยน ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานบอกเป็นคนชอบคนนักอีกใครฟังดนตรีไม่มีเพราะคนนั้นเหมาะคนป่าแน่แท้คนดง เรื่องเก้ารัชกาลที่หกท่าน ประพันธ์ไว้ ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานบอกเป็นคนชอบคนนักท่านว่านั่นแหละมีดนตรีการ ดนตรีตามกาลสมัย ดนตรีในหัวใจมันทำให้เอาเวลามา ซักซ้อมฝึกซ้อมกีฬาบ้าง ดนตรีบ้าง มันจะคร่าเวลามันจะเหนื่อยล้ามันจะเสร็จจากนั้นก็ไปหลับไปนอน มันจะมีเวลาว่างนะก็ไปสุมกันเด็กเยาวชนของเราเยาวชนของชาติบุคลากรที่เราไม่ได้ตามดูแล นั่นนะบุคลากรอยู่ในวัยรุ่นวัยคะนองออกไปคึกคะนองข้างนอกมีแต่ผลเสียส่วนมากยากที่จะเป็นผลดีตามลำพังเขา เพราะเขาเป็นแค่เยาวชนเป็นบุคคลผู้ยังอ่อนแออยู่ยังไม่รู้เหนือใต้ออกตกยังไม่รู้อะไรเป็นอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพวกเราทั้งใหญ่ช่วยกันประคับประคองประคองไปเพื่อ การข้างหน้าที่เขาจะแหวกว่ายต่อไปไอ้เราเนี่ยมันจะเข้า กระดูกเข้าธาตุอยู่แล้วไม่ไปถึงไหนหรอกพวกเราเนี่ยจะกระดูกเข้าธาตุวันไหน อีกไม่กี่วันก็จะโดน ไฟมา เผามาจัดการ กิจที่ควรกระทำต่อร่างกายเราอีกไม่นานก็คือไฟนั่นแหละ พญาฟืนพญาไฟจะมาเผาเหลือแต่กระดูกอยู่ในโถอยู่ในขวดอยู่ในโถมีอะไรพวกเรา นั่นแหละคิดเรื่องประโยชน์กับเยาวชนกับชุมชนกับหมู่ชน หมู่ชนที่จะไปในภายภาคหน้าที่เกิดมาตามหลัง คิดเผื่อคนพวกนั้นเหล่านั้นเพราะพวกเหล่านั้นยังไม่รู้อะไรพวกเราหน่อยมาสวยมากินของที่ว่าพ่อและแม่พาทำไว้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำไว้มีแต่เรื่อง ประกอบกิจการงานของเราคืองานเกษตรกรรม เกษตรกรรมพวกเราได้ที่ไหนได้ที่นาจากปู่ย่าตายายที่เพี้ยวทางไว้ ส่วนนั้นเป็นหัวตอส่วนนี้เป็นขวากเป็นหนามก็ทางออกไถออกกลออกทำออกจนทั้งกลายเป็นเบือกออกทุกวันนี้เป็นอุดมสมบูรณ์ ตามมาซึ่งอะไรความทะเยอทะยานตามมาด้วยความขี้เกียจขี้ขลาดตามมาด้วยความมักง่ายเลยพอกพูนด้วยหนี้สินของธกสนั่นแหละ เขาตะล่อมไปเขาหลอกลวงไปเขาตะล่อมไปเหมือนโพลงพลางเนี่ย ตะล่อมไปเหมือนโพลงพลางเนี่ยบังคับให้เราไปสู่หนี้ธกสทุกวันนี้อะไรนะเพราะอะไรนะเพราะ ข้าวกล้าในนาทำไมได้ปุ๋ยไม่เคมีไม่ขึ้นนะ เมื่อก่อนในปุ๋ยคอกมูลสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามท้องทุ่ง บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมีแต่วัวควายเลี้ยงท้องทุ่งมีแต่อาหารของพืชก็คืออะไรคือปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยเคมียังไม่มีเมื่อก่อนหนี้สินยังไม่เกิดของพวกนี้ คูโบต้าก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีมีแต่เรื่องปักดำมีแต่เรื่องใช้ชีวิตประจำวันคือใช้แรงงาน ทำได้เท่าไรก็เท่านั้นทุกวันนี้มันทำเกิน สองคนทำนาหนึ่งคนทำนาได้ท้องท้องทุ่งอะไรทำก็คือ ใช้เงิน ต้นทุนก็คือเงินเพราะผลสุดท้ายก็คือ พอหมุนไปเปลี่ยนไปเฉยๆไม่ได้อะไรได้เงินพอได้เงินใช้หนี้ได้เงินใช้หนี้ซึ่งก็ไม่พอที่จะใช้หนี้ถึงว่าเป็นหนี้ ทุกข์เพราะความเป็นหนี้นั่นนะเอามันมีหมู่มากเฉยๆนะทุกวันนี้พออยู่ได้เพราะคนหมู่มากเป็นกันไปดูที่ธกสที่ โฉนด เจ้าของกองอยู่ที่ธกสเต็มอยู่ที่เขาเก็บไว้ให้เลยทุกวันนี้บ้านใครบ้านใครชื่อ นามสกุลใครอยู่ที่ธกสเต็มอยู่นั่น เพราะอะไรนะเพราะมัน กู้หนี้ หมู่มากคณะใหญ่ใครก็เป็นหนี้กันเลย พออยู่ได้เพราะเรื่องนั้น เพราะเรื่องนั้นคือคนหมู่มากเขาเป็นกันไม่เช่นนั้นมันจะละเหี่ยใจมันจะ กระทบกระเทือนในความเป็นอยู่ไม่มี กระจิตกระใจ จิตใจท้อแท้ เพราะอะไรเพราะมีแต่หนี้มีแต่หนี้เร็ว เกิดความท้อแท้จิตใจและไม่ห่าวหาญถึงเหิมเหมือนเมื่อก่อน นั่นแหละลักษณะของความเป็นหนี้ผู้เป็นหนี้เป็นอย่างนั้นนะ ถึงว่าไม่จำเป็นอย่าไปก่อหนี้ไปก่อหนี้แล้วมันเป็นหนี้แล้วเป็นไงมันรสชาติของความเป็นหนี้เป็นคือทุกข์ เราไม่เอานะไม่มีไม่ทำทำทำไมไปเดือดร้อนทำไม ไม่ทำทำไมก่อหนี้สิไม่ทำทำไมไม่ทำไม่เอา แม้แต่คิดการไกลคิดการใหญ่อยู่เวลานี้ก็ไม่คิดจะเป็นหนี้เนี่ย เงินที่จะใช้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆที่เราคิดอยู่ในใส่ใจของเราเวลานี้ แต่เราคิดว่าไม่น่าจะเกินวิสัยเพราะขาย ขายตัวตนนี่แหละขายสำนักขายพระอย่างเรานี่แหละ เราไม่เอาวัตถุมงคลเราไม่ได้ทำวัตถุมงคลมาขายเนี่ยเราขายตัวความเป็นมงคลของ แนวคิดของเราเนี่ย แนวคิดของเราเนี่ยเป็นเป็นมงคลเราเชื่ออย่างนั้น แนวคิดของเราเราขายแนวคิดซึ่งเป็นอุดมมงคลอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากผู้ที่อึดอัดขัดเคือง ปีนั้นเราไปอยู่ศรีนครินทร์เราไปยาเยียวยารักษาโรคเจ้าของไปพักอยู่ตึกนั้น เดินเตร่เตร่ไปดูคนนั้นทีคนนี้ทีไปเห็นชาวลาว พาลูกมารักษาผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่ก็คือคิดย้อนกลับไปคนทำงาน มาทำงานให้นายจ้างนายจ้างเขาจ้างมาเลื่อยไม้ เลื่อยไม้ก็คงผัวเมียที่ผัวผู้เป็นผัวมีความชำนาญเลื่อยไม้เลื่อยไม้เลื่อยโซ่สตีน ใช้น้ำมันเบนซิน ผู้เป็นเมียก็ จุดไฟก็อยู่ประเทศลาวจะมีอะไรพออยู่ตามป่าตามแพะตามป่า จุดตะเกียงก็ใช้อาศัยน้ำมันเบนซินของผัวที่ใช้เลื่อยไม้นั่นแหละ ก็มีลูกน้อย คลานเล่นสเปะสปะตามเรื่องของมันก็เป็นอย่างทั่วทั่วไปของเด็กนั่นแหละ คลานไปเห็นไปเห็นไฟมันก็ไปเล่นไฟมันไม่รู้จักฤทธิ์ของไฟเนี่ย นั่นแหละทุกคนก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะพวกเราอยู่บ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนมันยังไม่มีไฟฟ้าอย่างนี้นี่ เด็กวัยนั้นก็คือเด็กใหม่ต่อโลกใหม่ต่อโลกไม่รู้อะไรเห็นไฟ ตะเกียงตะเกียงน้ำมันเมื่อก่อนนะตั้งอยู่มันก็คลานไปละคลานไปก็ไปจับทันทีจับมันก็ล้ม นี่เหมือนกันล่ะรายนั้นเหมือนกันล่ะเด็กชาวลาวอยู่เมืองไหนไม่รู้ล่ะไปเล่นตะเกียงอย่างนี้ล่ะไหนน้ำมันไม่ใช่น้ำมันก๊าซเป็นน้ำมันโซล่าเนี่ยมันเป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันเลื่อยไม้ น้ำมันใช้เครื่องเลื่อยไม้ใช้เครื่องโซ่สตีนเป็นเป็นน้ำมันเบนซินมันก็คว่ำลงมาวาบเดียวแค่นั้นล่ะได้เรื่องเลยเผาร่างเด็ก กว่าพ่อแม่จะมาเอาทันนั่นล่ะ ก็ไม่รู้จะเยียวยาที่ไหนประเทศลาวเขาก็อาภัพเขาอยู่ในสถานที่อย่างนั้นโอกาสที่จะเข้าถึงแต่ความห่วงหาอะไรบุตรธิดาอันเป็นที่รัก ต้องหาทางเยียวยาพาข้ามฝั่งโขงข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝั่งของเรามาเพื่อพึ่งพาอาศัย ใบบุญพึ่งใบบุญจากวิทยาการของคนไทย เขาก็ส่งต่อมาที่ศรีนครินทร์ นั่นนะ มาตอนแรกก็มาที่ฝั่งไทยเฉยๆพอฝั่งไทยรับเรื่องแล้วก็เขารับไม่ได้เพราะเขาไม่มีความพร้อมเขาก็ส่งตัวมาที่ศรีนครินทร์ทั้งแม่ทั้งลูก นั่นแหละเห็นปีนั้นแหละไปเห็นแม่นอนอยู่ใต้เตียงอาศัยบึงพึ่งบุญบารมีของลูกคือลูกเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลโดยมีทุนของทางการ ทุนของล้นเกล้าทั้งทุกๆพระองค์ที่สนับสนุนส่งเสริมทุนเกี่ยวกับผู้ยากไร้อย่างนี้ไม่ได้มีขีดขั้นไม่ได้มีกีดกั้น ไม่ได้มีเขตแดนว่าชาติเขาชาติเรามีแต่คน ด้อยโอกาส พวกทุพพลภาพเจอวิกฤตทั้งหลายก็คือ พยาธิกภาพ อยู่ในสภาพอย่างนั้นนะมีทุนให้แต่เขาไม่มีทุนให้ เรื่องอาหารการกิน แม่ก็มาอาศัยพึ่งใบบุญของลูกนอนอยู่ใต้เตียงซึ่งลูกเป็นคนป่วยคนไข้แม่คอยดูแลไม่ได้มีอะไรปากท้องของแม่ก็มีอาศัยอย่างนั้นล่ะ นั่นล่ะเห็นอย่างนั้นล่ะกระเทือนใจเกิดความสลดสังเวชแต่เราไม่ได้มีกำลัง ได้แต่รับรู้รับทราบฝังจิตฝังใจผูกจิตผูกใจไว้กับเรื่องเหล่านี้เห็นเรื่องเหล่านี้แล้วก็ฝังใจไว้เก็บเป็นข้อมูลไว้ มีโอกาสไหมถ้ามีโอกาสอยากจะทำโครงการขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านี้พวกเหล่านี้แหละพวกที่เขาก็มนุษย์เขาเขาเราก็มนุษย์เขาก็คนเราก็คนแต่คนด้อยโอกาสเหมือนกัน เราก็ด้อยโอกาสเขาก็ด้อยโอกาสนั่นแหละแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนมาเราเป็นผู้มีโอกาส อย่างเรานี่พัฒนาการมาสู่ความเป็นผู้มีโอกาสเบ่งบานออกมาแล้ว มีแต่คนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไปที่ไหนไปที่ไหนมีแต่คนคอยดูแลรักษา ไม่ให้ตกระกำลำบากตกทุกข์ยากเหมือนเมื่อคราวด้อยโอกาสแต่ทุกวันนี้เป็นผู้มีโอกาสยังย้อนกลับไปมองคนที่ด้อยโอกาสก็มีเต็ม บ้านเต็มเมืองอย่างเก่า เกิดขึ้นมาซ้อนขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ได้บกพร่องไม่ได้ร่อยหรอไม่ได้ลดน้อยลงตามวิทยาการตามโลกที่เจริญขึ้นคือความศิวิไล ความศิวิไลของกาลสมัยไม่ได้ทำให้คนบกพร่องจากคนด้อยโอกาสบกพร่องมีแต่เพิ่มเข้ามามีแต่ความ อัตคัดขัดสนมีแต่ความตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากมากขึ้นไม่ได้ลดลาวาสอกไปตามกาลสมัยยุคสมัยของคำว่าศิวิไล นั่นแหละจิตใจมันทำไม่ทนไม่ได้ทั้งหลายมองย้อนกลับไปอยากจะช่วยนั่นแหละ อยากจะช่วยได้เป็นความคิดเป็นความดำริความตรึกความตรองจากนั้นก็พอมีโอกาสถึงได้เปล่งออกมาทางวาจา พูดออกมาทางวาจานั้นเป็นข้อผูกมัดผูกมัดในสังคมเจ้าของผูกมัดทางสังคม หลวงพ่อจะทำคนทั้งหลายก็รับรู้นะเริ่มพูดขึ้นมาแล้ว เมื่อก่อนก็ครุ่นคิดตรึกตรองภายในก็ยังไม่มีอะไร พอพูดออกมาก็นั่นหนักคำพูดนั่นหนักเป็นนายของเราแล้วกันเราต้องเดินตามคำพูดถึงว่าหนักไหมก็หนัก ก็คิดขึ้นว่าเพื่อ ส่วนรวมก็คิดว่าน่าจะได้น่าจะเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะเราทำเพื่อประโยชน์ของมหาชนนี่ เราไม่ได้ทำเพื่ออะไรของเราเราไม่ได้เอาชื่อเสียงเกียรติยศอะไรอะไรเราไม่เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรให้กระดูก กระดูกจะเข้าหม้อเข้าธาตุวันไหนจะเอาอะไรให้มันเอาอะไรให้มันมันก็ไม่เอาหรอก นั่นแหละเอาความ สะดวกเอาความ พร้อมเอาความสะดวกอำนวยความสะดวกให้คน อัตคัดขัดสนในความจำเป็นของคนนั่นแหละอยากจะช่วยตรงนั้นแต่คนมีโอกาสไม่ต้องไปล่ำไรหรอกนู่น กรุงเทพบำรุงราษฎร์ไปดู อืมสบายสะดวกสบายนั่งรอเฉยๆกับห้องปรับอากาศเข้าไปในอาคารก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะ นั่นแหละผู้มีโอกาส แค่เข้าไปภายในอาคารใหญ่โตแค่ไหนเข้าไปภายในไม่มีส่วนไหนที่ไม่มี โดนปรับ ถูกปรับไม่หมดปรับอากาศอากาศ สบายสบายเห็นไหมผู้มีโอกาส อย่างพวกเราเป็นไงล่ะอาตคัดขัดสนเข้าไปอาจยตนานกัน นั่นแหละถึงว่า เอาเหตุการณ์อย่างนั้นมาเป็นเครื่องดำริ ดำริตรึกตรองไม่ได้มีข้อบังคับแต่อย่าทำนะ แล้วก็โมงละสมควร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้